วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงมะละกอสุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกบัว ก็มีดอกบัว มีมะละกอสุกพับสามชั้นนะคะ มะละกอสุกพับสามชั้น แล้วก็ดอกบัว แล้วก็ใส่เทียน วันนี้เราจะมาดูกันทำคลิปมะละกอสุกแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระทงมะละกอสุกกันนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ของเราก็จะมีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยของเราก็ ประมาณ สิบสองเซนนะคะ ประมาณสิบสองเซน แล้วก็มีมะละกอ มะละกอนี้ก็คือ ไม่นิ่มนะคะ แข็งนะคะ แข็งอยู่เนื้อแข็ง แล้วก็มีกรรไกร มีมีดสองคม ตะปูเข็มค่ะ แล้วก็มีดอกบัวนะคะ ที่จะใช้ไว้ตกแต่ง กลีบของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มหั่นมะละกอกันก่อนค่ะ เราก็หั่นมะละกอกันเลยนะคะ มะละกอหั่นแบบนี้นะคะ ใช้มีดสองคมผ่าครึ่งเอาเม็ดออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หั่นมะละกอแบบนี้ค่ะ ใช้มีดสองคมหั่นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ แบบนี้ค่ะ หั่นแบบนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกลีบกระทงกันเลย แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ เราจะทำเป็นสามชั้นนะคะวันนี้ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ สามชั้นค่ะ ทำแบบนี้นะคะจะรื่นๆหน่อยนะคะ มะละกอมันจะลื่นๆหน่อย แบบนี้นะคะ เราจะทำสามชั้นนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะจัดกลีบให้มันมีขนาดเท่ากันนะคะ จัดจัดจัดกลีบให้เท่ากัน นะคะ เรามาดูตอนใกล้เสร็จกันเลยนะคะ ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มชั้นที่สองกันเลยค่ะ เราก็มาติดรอบๆแบบนี้เลยนะคะ รอบสองก็ทำเหมือนกันกับรอบที่หนึ่งเลยนะคะ